ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ตีสามครึ่ง เราได้เดินเตรียมตัวออกจากบ้านแล้วนะคะทุกคน Let's go to อุบลราชธานี
ไม่มีวิวระหว่างทางใดๆ ตื่นมาก็ถึงร้านกาแฟเลยค่ะทุกคน ที่แรกที่เรามานะคะ ชื่อร้านกาแฟว่าหลงรักคาเฟ่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราไปถึงค่อนข้างที่จะเช้าหน่อยนะคะ อากาศก็เลยไม่ร้อนมาก ที่ร้านเขามีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นข้างในร้านหรือว่าข้างนอกร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างหลังร้านนะคะ ก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งที่แบบดีมากๆ ส่วนนี้ก็เป็นภายในร้านค่ะ ร้านเขานอกจากมีเครื่องดื่มแล้วก็มีเค้กด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทางเส้นสิรินธร เราก็เลยแวะชมเขื่อนนะคะ ภายในเขื่อนก็จะมีแบบแพให้เราล่องร้องเพลงเป็นกลุ่มนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่แบบมาหลายๆคน บรรยากาศก็ ร้อนค่ะ ร้อนมากๆ สโลแกนของเรานะคะ ก็คือชาเขียวไม่ต่ำกว่าวันละ2แก้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราก็เลยมาอีกหนึ่งร้านคาเฟ่นะคะ ก็คือขะหนึ่งนิดคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็จะออกแนวแบบมินิมอล มินิใจนิดนึง แต่ว่า ข้างนอกนะคะ ก็คือจะมองแบบเป็น feel แม่น้ำ ทำให้เราดูแบบสบายตาขึ้นมากๆ แล้วชาเขียวที่นี่ก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นนะคะ ก็คือขึ้นลงบันไดก็คือสนุกสนานได้ประมาณ 1,000 กว่าช็อตเลยค่ะ หลังจากที่เราโดบชาเขียวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าวัดเข้าวานิดนึงเนาะ ก็คือเราได้ไปแวะที่วัดภูพร้าวหรือวัดเรืองแสงนะคะ ก็คือสามารถมีจุดชมวิวให้เราชม วิวภูเขาแบบนี้ก็คือ 360 องศา อากาศก็กำลังเย็นเลยค่ะ เพราะว่าเราไปช่วงเย็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ทำให้เราไม่สามารถตัดคนออกจากวิดีโอได้นะคะ ทำให้ เห็นภาพบรรยากาศที่แท้จริงของวัดนี้นะคะ ก็คือคนที่เขาไปชมสถาปัตยกรรมนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขากำลังจะเรืองแสงนะคะ ก็คือตอนกลางคืนเราคิดว่าถ้าคนน้อยนะคะ มันจะให้แสงสว่างที่เยอะกว่านี้ แล้วก็สวยด้วย เราไปช่วงวันหยุดยาวด้วยค่ะ ทำให้คนเยอะ วันที่2เราเดินทางเข้าลาวใต้กันแล้วค่ะทุกคน
ไปก่อนนะพี่รัน ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
เราทำหนังสือเดินทางกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่ด่านนะคะ
ท่านรีบ
เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะคะบริเวณหน้าด่านก็จะมีการให้ซื้อซิมโทรศัพท์แล้วก็แลกเงินนะคะ
ไม่มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว หัวหน้าค่ะหัวหน้าแก๊ง เราแลกตังค์เลยไหมคะ640ข้างใน6 20เขาบอก
ได้นะ
เราแลกเท่าไหร่
ฮะ
เราจะแลกเท่าไหร่
แลก604ใช่ไหมแลกไว้สัก3,000
พอเราแลกเงินแล้วนะคะ เราจะเป็นคนรวยทันที Let's go ข้ามแดนกันค่ะ
ความรู้สึกเหมือนตอนนั้นเลยอะ
พี่ลาน
แล้วตอนที่ไป ตอนจับเอาแล้วขับเอาแล้วขับไป
เป็นการผ่านตมที่แบบ งง พี่ลาน ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อันประเทศลาว
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่านว่าอะไรอะ
อยู่ที่ด่าน อะไรวะ
ด่านอะไรอะ
สาทิมวังเต่าคำเติงอย่างวะ วังเต่า วังเต่า
จุดนี้นะคะเราก็คือจะไปแต้มพา
International Border Checkpoint
โอเค
สปอร์ตเพื่อที่จะเข้าประเทศลาวนั่นเอง
โดย
ด่าน
ด่านก็อ่านภาษาไทยสิพี่
สา ด่าน สาอะไรวะ ไม่บ่แมนแต่นี่คือวังเต่า
ไปเถอะเสียเวลานะเร็วๆรถรอ
สาอย่างนี้
ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็ขึ้นรถตู้กับพี่สันติในครั้งนี้นะคะ เรามีผู้นำทางคือพี่สันติค่ะ บรรยากาศบ้านเมืองที่ฝั่งลาวนะคะ ก็ แนวบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็การขับรถนะคะ เขาจะขับคนละด้านกับเรานะ ใครที่แบบขับรถไปอาจจะไม่ชินต้องระมัดระวังด้วยนะคะ นี่จะเป็นสะพานลาวญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง มองเห็นบ้านคุณดาวนะคะ ก็คือคุณดาว เอิ้นดาวก็ได้นะคะ ก็คือคฤหาสน์ท่านใหญ่โตมากค่ะทุกคน และบรรยากาศรอบข้างก็คือดีมากๆ ที่แรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือน้ำตกตาดฟาน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกตาดฟาน วันนี้คนเยอะมากน่าจะเป็นแบบวันหยุดยาว ของใครหลายๆคน เป็นที่ที่เราไปแล้วเราคาดว่าเราจะได้ไปเล่น zipline นะคะ แต่ คนเยอะมากๆค่ะทุกคน เราก็เลยไม่เล่นไปเสพบรรยากาศเอา และที่นี่นะคะน้ำตกเขาสวยมาก ถ้าเป็นฤดูฝนน่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ ต้องเช็คอินที่ป้ายก่อนเข้านะคะทุกคน เราได้ภาพและถือว่ามาถึง
นี่กำลังดูของน้องอยู่ที่น้องมาเล่น
บรรยากาศก็คือจะเป็นป่าอากาศเย็นนะคะ ลมดีมากๆ
ตัดต่อ เราก็ไปทำท่าห้อย เหมือนลิง นี่เราอยู่ที่
น้ำตก
ตาดฟาน เรามานั่งแล้วเราก็ไม่สั่งกาแฟด้วย
แต่มันอาจจะเป็นภาพที่
สวย ตรงนั้นอะ
เอาไหมล่ะ
คนรอเยอะมาก
ตรงนี้เราต้องไม่พลาดนะคะทุกคน
ถ่ายวิดีโอเหรอ
แต่โปรดจับหมวกของท่านให้ดีๆนะคะ ลมแรงสุดๆ และวิวตรงนี้ถ้าได้ภาพมุมสูงจะสวยมากๆ แต่เราดูวิดีโอใน TikTok แล้วมีคนหล่นจากเก้าอี้ตรงนี้นะคะ เราเลยใช้ความระมัดระวังในการถ่ายรูป ทุกคนถ้าไปอย่าลืมนะคะ ตรงนี้สวยมากๆ มันจะเห็นวิวภูเขาแบบ เต็มพื้นที่ แต่ว่าจะมองไม่เห็นน้ำตกนะคะ
ก็ได้แหละเอาไปเลือกเอาแล้วกัน สวยสวย ของพี่มันเป็นวิดีโออ่ะ
แล้วเต้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องให้ขนาดนั้น
พอได้ยังวิดีโอกดปิดตรงไหน
ที่มองเห็นเป็นเส้นๆตรงนั้นก็คือเป็นสลิงที่เอาไว้เล่น zipline นะคะทุกคน มันก็จะความสูงประมาณนั้นแหละ
เมื่อกี้เราแลกมาล้านสาม
และสถานที่ต่อไปนะคะเราไปที่ตาดเยืองนะคะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้แลกอีกใช่ไหมยังไม่แลกไม่หมดใช่ไหม
เราได้ไปกินข้าวตรงจุดนี้
ว่ะ
อ๋อฝึกมา
ออกไปทางเหนือ
อ๋อ
แนม
แนมหน้ากันจนเขาเบื่อกันแล้ว
ให้หมู่เจ้าพิจารณา
คือน้ำลายเอือกแล้ว
ก่อน
เออเผื่อได้ติปจากฝรั่ง
ร้องอีกร้องอีก
ล้ำด้วย
พออิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็เดินลงไปเพื่อที่จะชมน้ำตกค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณทางเข้าตาดฟานค่ะ เขาก็จะมีการห้อยสีๆระยงระยาง ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสะพานข้ามไปฝั่งทางนู้นก็สามารถมาแคมปิ้งหรือว่าปิกนิกได้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงไปข้างล่างนะคะ และมาดูภาพข้างล่างกันค่ะทุกคน มันสวย มากๆ มันเหมือนภาพที่ถูกถ่ายไว้ใน โปสเตอร์นะคะ ดูสิทุกคน สวยจริงๆ แล้วคือน้ำมันจะเป็นละอองน้ำฟุ้งกระจายนะคะ ถ้าลงไปด้านล่างน้ำตกเพื่อที่ถ่ายรูปเนี่ย มันจะเปียก ให้ทุกคนระวังกล้องให้ดีๆค่ะ ความชื้นมันอาจจะเข้ากล้องได้ และในวันที่เราไปคนเยอะมากๆ เราเลยไม่สามารถถ่ายตรงนี้ที่เป็นภาพคนเดียวได้ บันไดตรงนี้ค่อนข้างที่จะลื่นมากๆ และเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องได้คลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ แต่ก็ให้ระวังดีๆ มันก็ลื่นเหมือนกัน ตรงนี้นะคะก็จะมีคุณแม่ที่เขาแบบแต่งตัวเป็นชุด local อะค่ะไว้ถ่ายรูป พวกเราก็สามารถไปถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นการบริจาคเงินให้อะค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือเป็นทางเข้าร้านคาเฟ่นะคะ 1971 อ๋อ cc1971 ค่ะ พวกเราก็เลยแวะกินลูกชิ้นก่อนที่จะเข้าไปในร้านคาเฟ่ค่ะ
สาวๆ
ต้องเอาของเจ้า
เวลากินเนี่ยต้องไปกินอยู่ที่นี่ไงเวลาคอนเสิร์ต
เฮาสิพูดภาษาอีสานหรือเฮาสิพูด English เฮาสิว่า
ก็ครับแต่อยากดูเฉยๆ
เอา local อาหาร local นะคะเราอยากอยู่ในกล้อง
ไม่อะมัวแต่ทำคอนเทนต์
เขาอยากอยู่ในกล้องด้วย
หนึ่งสองสามโดยอ่ะ
โดย
ข้างทางนี้เนาะเอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปิดกล้องอะ
อ่ะ3 2 1 0โดยขน้อย
โดย
ปิ้งไปเด้อเออแซ่บหลาย
ไปวิ่งขึ้นรถเอาไปคืนไม่เอาแล้ว
ลงมาทำคอนเทนต์ของกลับเลยได้ไหมคะ
ไม่น่ามาจากเวียดนามมาแหละน่าจะมาจากอุบลนะ
แล้วมันร้อนยังอ่ะ
มันสุกยังเนี่ย
มันไม่สุกอันนั้นโอเคแล้วสุกแล้วแต่นี่ไม่สุก
ร้อนยังพอยัง
เอาใส่ปากดู
แกกดไอ้นี่แล้วใช่ไหม แกกดจะอ่านแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว แล้วเราต้องทำไงแล้วเราจะรู้ได้ไง
ฮะ
ปลาหมึกน่ะ เอาข้างบนน่ะไหมข้างล่างตรงกลางมันน่าจะสุกแล้วไหม
ใส่ปลายด้วย
เธอก็ทำแต่คอนเทนต์น่ะ
ทำไม
เขาไม่ย่างอ่ะ ด่ากันแล้ว
ด่ากูแล้วกูหนีแหละ
ครับเมื่อเนี่ยของงานเลย
เขา
มาช่วยน้อง
ทำอะไร
ไม่มีตังค์กลับบ้านน้องมาปลาหมึกย่างกลับบ้าน พี่มาช่วยย่างหน่อย
อ๋อ ลูกชิ้น
เรียกเร็ว
เฮ้ยแล้วพี่โบเหม็นไหมเนี่ย
เนี่ยหมดไป5,000แล้วเนี่ย
เขาซื้อเท่าไหร่นี่
5,000 15,000 30,000แล้วเนี่ย
เขากินปลาหมึก30,000
30,000
ไม้ละ7 บาท
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ไม้อันนี้ไม้
อันนี้ไม้ละ20 บาท
23 บาท
อันนี้คือพอยังอ่ะ
พอแล้วแล้วสุกแล้ว
ไม่ใช่เผื่ออยากกินร้อนๆไง แล้วอันนี้
ไม้หนึ่งเด้อ
ไอ้ ถือให้
หรือไม้อาจีคอนเทนต์ ไปสู้เอาหายไปไหน หนีหนี หนี
อันนี้คือให้ถ่ายอะไร ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปได้ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ ถ่ายวิดีโอ
หลังจากที่เราโซยลูกชิ้นที่ทางเข้าเสร็จแล้วนะคะเราก็มาที่ร้าน
ตอนกลางคืนจะเย็นกว่านี้นะคะ
cc1971 ที่อยู่ที่ปากซองนะคะ บรรยากาศตอนที่เราไปเนี่ยเย็นมากๆ ตอนนี้น่าจะประมาณ 18 องศานะคะทุกคน คือบริเวณปากซองเนี่ยมันจะเป็นแบบ ป่าเลยอ่ะ มันทำให้แบบอากาศเย็นมากๆ แต่ตรงนี้นะคะมันจะเป็นสถานไฟฟ้าหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าเก่านะคะทุกคน ซึ่ง มันร้างแล้ว แล้วเขาก็เอามาทำเป็นร้านกาแฟนะคะ ซึ่งก็จะได้มูดได้ฟีลอีกแบบนึงที่แบบ บ้านร้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ่ายรูปออกมาก็คือวินเทจแล้วก็สวยมากๆ ก่อนจะออกจากบ้านแม่บอกว่าอยากได้กระติบ ทำให้เราต้องแวะดูนะคะ แต่ว่าเครื่องจักสานที่นี่ก็คือราคาไม่แพงแล้วเขาก็ทำสวยด้วยนะคะทุกคน
เสียจ่ายตังค์
อันนี้ทอด5,000ด้วยเด้อ
เฮียของกันเนี่ย
ตกค่ำมาเราก็เลยไปแบบ สตรีทนะคะ ก็คือกินข้าวแบบที่ตลาด
เฮียเร็วกว่านี้ค่ะเฮีย
นัดแถว
100,000 เอาไหมหนู
ที่พักเราค่ะ
100,000 เอาไหม
เปิดห้องให้เด็กเท่าไหร่คะ
800,000เด็กขอตังค์ไปกินข้าวซื้อน้ำหิวน้ำใช่ไหม
อยู่น้ำค่ะ
น้ำเปล่ามันธรรมดาไปเอาไป100,000นะ
เสร็จ
กลับมาก็ได้น้ำเปล่าอยู่ดีนะ
ขอบใจหลายเฮีย ไอ้ผู้สาว
ออก พี่ออกเสียงเฮียดีๆ
เฮีย แล้วซื้อที่ไหน ใช่หรอ
ไปปฏิบัติเฮียอย่างดี
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
พี่เบิร์ดมาอีกแล้ว
เราก็เดินกลับที่พักนะคะ
พี่เบิร์ดข้ามมาถึงเราเลย
ก็คือชมบ้านชมเมืองเขาไปนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นแม่น้ำโขงก็คือเป็นวิวเดียวกับวัดภูสะเหลาที่มองลงมานะคะ แต่เราเดินไปข้ามแล้วเราก็เลยมองอะไรไม่ออกว่าคืออะไร
เอ้ยถ่ายทุกร้านเลยอะ
เขาก็จะมีแบบ
Family ใหม่ไม่ใช่ Friend Shop อ๋อ
feel เหมือนบ้านเราเลยแหละ
Friendship
ที่พักของเรานะคะ ชื่อว่า Anou Hotel นะคะ บริการดีมากๆ ที่พักดีมากๆ ทุกคนเงียบสงบแนะนำเลยนะคะ
ไปเดินเจแล้ว
คนละ 250 บาทเองค่ะทุกคน เป็นโฮสเทลนะคะ
ทางเรามีบริการขึ้นด่านนะครับ ชั่วโมง1 บาทถ้าคุณลูกค้าต้องการต้อง request ไว้ก่อน1 ชั่วโมงนะครับเพราะว่า
EP นี้จบแล้วเดี๋ยวต่อ EP หน้ากันนะคะ